สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆ ทุกๆ คน ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งพาทุกๆ คนมาเข้าครัวเนาะค่ะ เฮาสิไปส่งหมูกระทะกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาทุกๆ คนไปส่งหมูกระทะเนาะค่ะ ไปส่งอยู่พุ้นละ แถวทางรถไฟความเร็วสูงพุ้นละเนาะ แต่ว่าไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พาทุกๆ คนน่ะ มาเฮ็ดหมูกระทะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนที่สิได้ไปส่งอะเนาะ นี่เนาะค่ะ น้ำจิ้มของเฮาเนาะ เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เฮ็ดขึ้นมาซุมื้อซุมื้อเด้อค่ะพี่น้อง ถุงละ 50 บาทเฮาก็ขายเด้อค่ะ 50 บาท 100 10 บาท 20 บาทเฮาก็ขายเพิ่มเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดน้ำจิ้มบ่พอเนาะ สั่งเพิ่มได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำจิ้มของเฮานี่แซ่บอีหลีเนาะค่ะ บางคนก็ซื้อแต่น้ำจิ้มเนาะค่ะ 300 400 ก็ว่าไปเนาะ ก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ออเดอร์ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะ พอแต่เสร็จแล้วเนาะค่ะ เข้าครัวแล้วแล้ว พอเข้าครัวแล้วแล้ว แล้วก็เฮ็ดหมูกระทะแล้วแล้ว เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาไปเบิ่งทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะพี่น้อง ว่ามามื้อนี้นะเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแหน่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโรคโควิดระบาดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ใดที่แรงๆ ก็เข้ามาบ้านเฮาเบิดแล้วเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์อินเดีย สายพันธุ์บราซิลอีหยังนี่นะ โอ้ย เป็นตาย้านเนาะ โรคซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะ ดูแลตัวเจ้าของเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กินร้อนช้อนเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดูแลตัวเจ้าของไปก่อนเด้อค่ะ ก่อนที่สิได้โควิดมา โอ้ย โอ้ย เว้าผิด ได้วัคซีนมาเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ก็ลงทะเบียนจองคิวอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ได้อีก โอ้ย พุ้นน่ะ อีกหลายเดือนข้างหน้าพุ้นน่ะคิว แต่ว่าเฮาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ซุมื้อเนาะค่ะพี่น้อง ต้องทำมาหากินเนาะเนี่ย ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ต้องไปส่งหมูกระทะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็ต้องดูแลตัวเองเอาเนาะค่ะ เซฟเจ้าของตัวเองเอาเนาะ กินร้อนช้อนเรานะคะ ทุกครั้งก่อนที่สิหยิบจับสิ่งใดกะ เจลล้างมือเนาะค่ะพี่น้อง มีพกติดตัวเนาะ อันนี้เป็นการดูแลเจ้าของเบื้องต้นไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะค่ะ เฮามาแล้วเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาแล่นเบิ่งจักรอบหนึ่งเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิไปส่งหมูกระทะอยู่แถวพู้นนะ แถวปลายๆ พู้นนะ แถวจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายพู้นนะ เลยขึ้นไปอีกเนาะ นั่นล่ะจุดส่งหมูกระทะจุดสุดท้ายของมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็ทยอยส่งไปเรื่อยๆ ตามลายทางเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งหม่องนี้กันเนาะค่ะ นี่หม่องจุดวางทางวิ่งเนาะนะ ช่วงที่ 10 เด้อค่ะนั่นน่ะ มามื้อนี้นะเพิ่นได้ 10 ช่วงแล้วเนาะค่ะเนาะ นั่นเนาะ 10 สแปนนะคะ ภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็บางทีก็สิใช้ศัพท์หลายก็หลายๆ คนก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ด้วยไก่ขันบ้านทุ่งเองก็บ่ได้มีความรู้ทางนั้นคือกันเนาะ บางทีก็ย้านเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ เฮาก็บ่อยากจะเว้าเนาะ เฮาก็เว้าตามภาษาที่เฮาเข้าใจนี่ล่ะ ถูกต้องที่สุดแล้วเนาะค่ะ คือกันกับไอ้โควิดนั่นล่ะ คลัสเตอร์ คลัสเตอร์ เพิ่นว่าเนาะ อิหยังคลัสเตอร์ โอ้ย เมื่อยหลาย ต้องไปหาอาจารย์กูเกิลแปลภาษาอีก ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ยังบ่เข้าใจคำว่าคลัสเตอร์ดอกเด้อ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะบ่ฮู้อีหลีอิหยังคลัสเตอร์เนาะ ต้องไปถามกูรูกูเกิลเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยฮู้เนาะ ก็เลยว่าบางทีนะ การใช้ภาษาที่บ่แม่นภาษาเฮามันก็สื่อสารกันแบบเข้าใจกันยากอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ก็เว้ามั่งก็ดี มันสิได้มีความรู้ติดโตเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาแล่นมาฮอดนี่แล้วเนาะ เกือบฮอดหน้าสถานีรถไฟแล้วเด้อค่ะนี่เด้อ นี่นะ แถวนี้สิอยู่แถวหน้าสถานีรถไฟเด้อค่ะ กะสิสังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเสาตอม่อนะเพิ่นขึ้นมาเต็มแทบทุกต้นแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยังบ่ได้เต็มดีเนาะ ช่วงที่ยังบ่เต็มก็ยังบ่เต็มเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะสิขึ้นมาเต็มหลายต้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่ก็มีเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ จุดส่งหมูกระทะของเฮามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง พุ้นเด้อ จุดท้ายๆ พุ้น จุดหม่องที่เพิ่นวางคานระดับหน้าดินนะคะ แถวหมู่บ้านพุ้นนะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปเบิ่งเนาะ เพราะว่ามื้อนี้นะ เพิ่นเริ่มวางคานช่วงระดับหน้าดินแล้วเด้ เลยจากจุดนี้ไปนะ สิเห็นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็สิได้ไปส่งหมูกระทะนำกันเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งขับมอไซค์มานี่ก็ ท้ายรถนี่ก็มีหมูกระทะเด้อค่ะ เต็มตะกร้าอยู่นี่ล่ะ ตามออเดอร์ตามสั่งเนาะค่ะ แล้วก็ส่งทุกที่เนาะ ตามจุดรายทางแถวนี้ล่ะ แล้วแต่สิบอกเนาะว่าให้เฮาส่งจุดใดเนาะ เฮามาส่งฮอดหม่องเนาะค่ะเนาะ นี่นะ จุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายเนาะนี่นะ ฝั่งนี้นะ เพิ่นก็ได้มาช่วงที่ 9 แล้วเนาะค่ะ นี่นะ ช่วงที่ 9 เพิ่นยกอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงเฮ็ดซุมื้อซุมื้อนั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนเพิ่นเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาไปเบิ่งจุดพุ้นนะ จุดสุดท้าย จุดสุดท้ายหม่องที่ส่งหมูกระทะนะ เพิ่นเริ่มวางคานแล้วเรียบร้อยนะ ระดับหน้าดินนะ บ่แม่นช่วงยกไอ้ระดับนะ อันนี้คือระดับหน้าดินเนาะ เพิ่นเริ่มวางคานแล้วเนาะ นี่ละ เฮากำลังแล่นไปอยู่นี่ละ พู้นน่ะ ที่เห็นอยู่ไกลๆ พู้นน่ะ ที่มีคานสีเหลืองๆ ขึ้นสองโตน่ะเนาะ แล้วก็ช่วงระดับดินนะ เพิ่นก็เอาคานยาวๆ เหลืองๆ น่ะมาวางแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิแล่นไปเบิ่งตรงหั้นกันเนาะ เลยจากนี้จักหน่อยหนึ่งก็เป็นจุดส่งหมูกระทะจุดสุดท้ายของมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พาทุกๆ คนนะ มาเข้าครัวเฮ็ดหมูกระทะ แล้วก็พามาส่งหมูกระทะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ แล้วก็พามาเบิ่งทางรถไฟความเร็วสูงนำเนาะค่ะ มามื้อนี้เพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปได้หลายเติบคือกันเนาะ นี่เนาะค่ะ หม่องเพิ่นวางคานระดับหน้าดินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเริ่มวางแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ เพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปทีละจุดทีละจุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นั่นนะ เพิ่นเริ่มวางคานแล้วเด้อค่ะเด้อ ในช่วงระดับหน้าดินเนาะค่ะ ช่วงนี้นะสิอยู่ในช่วงระยะทาง 11 กิโลเมตรนั่นเนาะค่ะ ระยะทาง 4.2 กิโลเมตรก็แค่ช่วงยกระดับเนาะ พอมาระดับทางดินแถวนี้ก็รวมแล้วก็เป็น 11 กิโลเมตรเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ส่งหมูกระทะแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ส่งให้ลูกค้าจุดสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิแล่นกลับเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พากลับแล้วเด้อค่ะนี่เดี๋ยวขากลับนี่ก็สิเห็นอีกรูปแบบหนึ่งเด้อค่ะ ขามานี่สิสังเกตเบิ่งว่าตามริมคลองแถวนั้นน่ะมันก็สิมีน้ำเต็มอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะโคราชฝนตกดีดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขากลับเฮาก็สิแนมบ่เห็นดอกเด้อค่ะ เบิ่งท้องฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง ท้องฟ้ามื้อนี้นะสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นท้องฟ้าเปิดเนาะ ก้อนเมฆยังงามเลยเด้อค่ะนั่นนะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาทุกๆคนนะไปยืนเบิ่งอยู่หน้าสถานีรถไฟอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ นี่เนาะ เฮากลับมาฮอดจุดนี้แล้วเนาะค่ะ จุดวางทางวิ่ง ที่เฮาขี่รถแล่นผ่านไปบัดหนึ่งนี่แหละเนาะ 4.2 กิโลเมตรนี่ก็สิเริ่มจากหม่องนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ไปสิ้นสุดอีกหม่องวางทางวิ่งหม่องหนึ่งนั่นเนาะ ขากลับนะท้องฟ้างามๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่นะถนนช่วงนี้เนาะค่ะ แต่ก่อนไก่ขันบ้านทุ่งมาแล่นเบิ่งนี่โอ้ยทางขรุขระแฮงเด้ รถน่ะตกร่องคึกคักคึกคักอยู่เนาะ มามื้อนี้นะเพิ่นปรับหน้าดินให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ถนนเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงานนำแน่ล่ะ เพิ่นก็ต้องใช้ความสะดวกในการเฮ็ดงานของเพิ่นคือกันเนาะ เพิ่นก็ปรับหน้าดินให้มันดีขึ้นเนาะค่ะนี่นะ รถแล่นสะดวกบ่สะดุดเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวออกจากหม่องนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปยืนเบิ่งอยู่หน้าสถานีรถไฟอีกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ พอไปยืนเบิ่งอยู่หม่องหั้นแล้วมันสิมีการเปลี่ยนแปลงส่ำใดแน่นะ เดี๋ยวเฮาสิได้ไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่เนาะค่ะ เฮามาถึงจุดสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ นี่เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ อยู่หน้าสถานีรถไฟสูงเนินเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะแนมเห็นไกลๆก็สิเห็นจุดวางทางวิ่งเนาะ 4.2 กิโลเมตรนะคะ เริ่มจากหม่องพุ้นพุ้นละ แล้วก็มา สิ้นสุดอีกทางนี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงที่เฮายืนอยู่นี่นะเป็นช่วงกลางๆ เนาะค่ะ มันก็เลยสิเห็นทุกองศาเลยเนาะ พุ้นนะ เห็นไกลๆ พุ้นนะ นั่นละ 4.2 กิโลเมตรก็สิสิ้นสุดอยู่หม่องหั้นละ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิลากันด้วยตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่โทรเข้ามาหาไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็โทรมานะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ